ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เอาขอถ่ายรูปหน่อย
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันพี่เดี๋ยวจะมาส่งพี่ด้วย
จากใจเลยค่ะขอโชคดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณนะครับคุณย่าขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันมาตลอดนะครับ
โชคดีนะคะคุณหลาน ทางปลอดภัยค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ อ้าวพี่ครับ ไปด้วยกันไหมเนี่ยมีสองอันนี้ความหมายสองดอก เอาสองกันหมดเลย ขอบคุณนะครับ มีโอกาสร่วมงานกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอให้มีความสุขและสนุกทำงานที่ใหม่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ใจให้ค่ะ
ไปอยู่ด้วยกันหมดได้ไหมจะได้สนุกเหมือนเดิม ขอบใจมาก ครับขอบคุณครับพี่เปิ้ล คือจำได้หรอมีใครก็พูดเลยเวที ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณเลย จ้าขอบใจมากนะทำงานเด็กเก่งมากนะเราที่ไม่ค่อยได้ชมนะ
ครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมเดี๋ยวตามไปทางนู้น
ก้าวหน้าไวๆก้าวหน้าไวๆนะครับขอให้ความสามารถผ่าน
เดี๋ยวตามไม่ให้เสร็จครับ
โอ้ครับ
ครับผม
เสร็จไวๆนะเสร็จไวๆนะเสร็จไวๆนะ
เดี๋ยวผมมาทางเขียวไปก่อน
โอ้โห เฮ้ยขอให้แข็งแรงนะครับขอให้สุขภาพ ขอบคุณมากครับ ทำไมวันนี้คุณสวยจัง ครับ ไม่ตามแล้วนะงานอ่ะ ไม่ตามงานแล้ว มากจ้า โอ้ยอยากย้ายทุกวันเลยว่ะ โอเคครับ
ปลอดภัยนะหมอครับ
ฮะ
ปลอดภัยนะ
ครับเจอกันนะ
เรื่องรถเดี๋ยวจัดการให้หมด
โอเค แต่ว่า ตองใจเย็นๆด้วยตอง วันนี้ขอบคุณมากนะ ไม่ว่าจะเป็น present ทั้งงานทั้งเรื่องเรียนขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
หน้าที่พอ
ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
เอ้า ครับ ขอให้ไฟติดตลอดนะครับ เอ๊ะตื่นมาส่งทันด้วยเหรอวะ โชคดีนะเรียนจบกันไวๆทั้ง4คนนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอม โอเคขอบคุณมากนะครับ ตั้งใจตั้งใจนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ครับขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับนันเริงทั้งยอดสะเดาทั้งมะม่วงมะม่วงมาเต็มเลยขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณนะพี่หลาน
เหมือนนักร้องไงที่แบบว่าได้ดอกไม้เยอะ
ได้ครับ
ไปให้มีความสุขถ้ามีความสุขกลับมานะครับ
ได้ครับถ้าเติบโตนี่จะบอกว่าเป็นเพราะพี่หลานอวยพรเลย ขอบคุณมากครับป้าใหญ่ที่ช่วยทำข้าวให้นะครับครับขอบคุณครับผมป้าใหญ่ ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากจ้า
เอาไอ้เปิ้ลไปด้วยร้องไห้แล้ว ไอ้เปิ้ลไปเลยไปขึ้นรถไปพอเลย
ขอบคุณมากยุ้ย ครับอยากร่วมงานกับยุ้ยอีกสัก3 ปี ขอบคุณมาก สัน
เอารถมาซ่อมอีกนะครับ
ไม่ ได้ครับเนี่ยจะบอกไม่มีถ้าไม่ได้สันนะรถคันแดงผมกลับมาขี่ไม่ได้หรอก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจ้าสุดสวยนะครับ ขอทีนี้โอ้โห ครับ ขอบคุณมากจ้าไป ครับ เอาสุดท้ายขอบคุณพี่เติ้ล บอกว่าเสร็จแล้ว
หลานนึกว่าให้โบนัสเหรอ
เขาปะทำไงครับปะครับปะแล้วทำสี3 วันเสร็จ
อุตส่าห์คนทุกซอกทุกมุมแล้วยังไม่เห็นตังค์เลย
ตองตอง
เหล้าเหรอ อะไรหรอ มีดเหรอ
ขอลีลานี้กับตองหน่อยเนี่ย
อ๋อ มือฟันเหรอ
รอค่ะรอคู่ค่ะโอเค
ครับผม
โอเคไปนะ
ครับผม
ครับได้มา
เหมือนมันออกไปลบเลย
ชอบไหม
เอาไปออกอะไรไม่เจ้าตากเหรอ นี่ไปล้างจากปากน้ำมาแน่เลย
จริงนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวโดนฟุตบาทนะถอยหลังก่อน รอให้ตดไปเลย